ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับผม Dreamland Android นะครับ ก็อยู่ในเกม GTA San Andreas นะครับเราจะมาทำภารกิจในด้านของ มังกรแดงภาค 3 นะครับแม่มาทั้ง3ภาคเลยทีเดียว ไม่ต่อเนื่องนะครับเป็นวรรคเป็นวรรคนะครับเราก็จะไปทำภารกิจต่อกันเลยนะครับ เราก็จะเก็บในด้านของอาวุธก่อนนะครับ เอาละครับเราก็จะไปทำภารกิจต่อกันเลยครับ
Damn, where I put it? Where the hell did I put it? Shit.
CJ ก็หาอะไรกันนะครับ แล้วก็จะเอารถมอเตอร์ไซค์เราไปนะครับ คันนี้คอนแรงของเราเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห ไปกันต่อครับผม แม่รถนี่ก็เร็วจริงๆครับ เร็วที่สุดของในมอเตอร์ไซค์ของ GTA San นะครับ เร็วจริงๆนะครับ ตัวนี้จะอยู่ไกลหรือเปล่านะครับ โอ้โหแรง รถมันแรงครับทำไงได้ครับ แหมแรงจริงนะครับ จุดหมายปลายทางของเราก็อยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับเป็นข้างล่างนะครับ ก็ขับรถไปใกล้ๆนะครับ ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ แหมว่าจะลัดขั้นตอนไปก็ไม่ได้นะครับ ก็ลงไปดีๆนะครับ ยังไงก็ต้องลงตามทางอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเลี้ยวในทางนี้นะครับ
Jizzy doesn't want to be disturbed.
เขาไม่ให้เราเข้าไปนะครับแหมเข้าไปทางนี้ไม่ได้เราก็ต้องขึ้นข้างบนไปแหละครับผม เราจะไต่ไปในด้านตรงนี้นะครับ เราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ เราจะขึ้นไปข้างบนดีกว่านะครับ ก็เดินระวังระวังนะครับอย่าให้ตกเลยทีเดียวนะครับ ตกนี่ขึ้นมาใหม่เลยนะครับ ก็เราก็ต้องไปทางนี้ครับตรงนี้ไม่ต้องไปนะครับเพราะว่าไม่มีทางไปนะครับ เราจะขึ้นไปตรงนี้ดีกว่านะครับ แหมหรือว่าจะไม่มีทางนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็โดดลงมาเลยนะครับ โอ้โหดังอากเลยทีเดียวแหม เราจะขึ้นไปทางด้านข้างบนนะครับ ท่านผู้ชมก็เดินลงมานะครับตามทางนี่แหละครับ แล้วก็เดินลงมาทางนี้นะครับ เราจะเห็นในด้านของ เสื้อสีฟ้าๆเอ้ยไม่ใช่สิ สีม่วงนะครับเราก็เดินไปเลยนะครับ ถือปืนรอไว้เลยนะครับ อุ้ย เราจะ ไปฆ่าเขานะครับ จังหวะนี้ต้องรีบหนีก่อนนะครับ เพราะว่าเรา จะโดนยิงตายก่อนนะครับ เราจะขับไป เราจะต้องตามรถคันนี้ไปนะครับ อย่าให้สีแดงๆออกจากแผนที่นะครับไม่งั้นภารกิจเราจะไม่ผ่านนะครับ ยิงเลยนะครับ ขับไปแล้วก็ยิงไปนะครับ แล้วก็ยิงเลยครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็โทรศัพท์นะครับ
Hey, dude, what's up? I need you to meet me at Pier 69. We gonna take down the Loco Syndicate.
Okay, Holmes, you need some backup?
Nah, man, I got it covered.
ล้อนี่ไหลลงมาเลยนะครับแม่ก็ได้เสร็จภารกิจเรียบร้อยนะครับ เราก็ได้ตังมา 12,000 นะครับ เราก็จะ ไปยังบ้านของเรานะครับ เพื่อไปทำอีกหนึ่งภารกิจนะครับ แหมควันนี้ขมุงเต็มรถเลยนะครับ อ๋อสำหรับภารกิจอันนี้ก็ไปทำกันต่อนะครับภารกิจนี้นะครับ แล้วก็ไปกันเลยนะครับ
Hey, Holmes, I'm up here. Go around the back.
เราก็ จะต้องขึ้นไปข้างบนนะครับไปในด้านทางนี้นะครับไปทางนี้นะครับบางคนนี่อาจจะอ้อมไปนะครับไม่รู้ว่าจะไปตรงไหนดีนะครับที่แท้ก็ด้านบนนี้เองนะครับ เราก็จะมาตรงนี้ครับ
Hey, man.
Nice job getting that phone message. What's up with Jizzy?
ก็จะประมาณว่าเอา sniper ครับซูมยิงไอ้พวกที่มีสีแดงขึ้นนะครับ แล้วก็จัดไปนะครับ
Shit, they walked right into it.
ตัวนี้อาจจะบั๊ก ได้นะครับ
One of those Triad boys is down. Hey, there's still some on the left, CJ.
เรียบร้อยครับ
Man, my
ก็จะไปในปืนกลนี้แหละครับ เราก็จะ เข้าไปยิงนะครับ เอาละครับยิงครับผม
Ball.
ยิงนะครับยิงนะครับตรงด้านบน ด้านหลังได้ยินนะครับด้านหลังนี้ ตรงไหนครับตรงไหน ไปเลยครับไปต่อครับ นี่ทางด้านข้างบนนะครับมันจะมีนะครับ ยิงตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับ
Mendez, I see you, Rifa motherfucker.
แม้จะตายไม่ตายนะครับ เรียบร้อยครับโดนยิงตกน้ำนะ ครับ
Hey, Ryder, Sherm head asshole.
อ้าวนะ ครับเจอใครครับ
Where you think you going?
Can't stop me.
He's headed for those boats.
ตามจริงภารกิจ นี้นะครับจะให้เรานี้ไปไล่ยิงนะครับ
Don't worry about it. I got this.
ไปไล่ยิงนี้ก็ใช้เวลานานมากนะครับ ผมนี่จะลัดขั้นตอนในการใช้ เป็นในด้านของ นี่ครับ โอ้ยเกือบโดนตัวเองครับ นี่ก็ผมจะยิงไปก่อนนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับภารกิจนี้นะครับ เพราะว่าถ้าลงไปเอาเรือนะครับ ก็จะใช้เวลานั้น ยาวนานมากนะครับ เอาละครับสำหรับ คลิปนี้ EP นี้ก็จะลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับท่านผู้ชมที่ถูกใจ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของผมนะครับได้ทุกวันนะครับสำหรับ คลิปนี้ EP นี้ก็จะลาท่านผู้ชมไปก่อนก็สวัสดีครับ